วันนี้นะครับอยู่ที่ช่อง Ford ณพัฒน์ Channel นะครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาชมรถรุ่น NEXT-GEN Short Wheelbase นะครับเป็นกระบะหัวเดี่ยวยกสูงนะครับเป็นช่วงสั้นนะครับในส่วนของตัวรถนะครับว่ามีการตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับของตัวรถ Short Wheelbase คันนี้นะครับเป็นรถ 4x4 เลยนะครับคันนี้นะครับเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่210 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดเลยนะครับคันนี้นะครับบอกเลยว่าเครื่องยนต์นะครับไม่ธรรมดานะครับแรงม้าก็ไม่ธรรมดานะครับแล้วก็ในส่วนของช่วงล่างนะครับของตัว Short Wheelbase คันนี้นะครับเป็นช่วงล่างของเอเวอเรสต์ด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วนของวัดลิงก์มาด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถคันนี้มีออปชันและการตกแต่งเพิ่มเติมอะไรกันบ้างนะครับในส่วนของราคาของตัว Short Wheelbase 4x4 คันนี้นะครับอยู่ที่ 849,000 บาทนะครับแล้วก็ในส่วนของสีนะครับมีมาสีเดียวเลยนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะครับก่อนจะพาไปชมรอบคันของตัวรถ Short Wheelbase นะครับฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เรามาอยู่ในส่วนของหน้ารถของตัว Short Wheelbase นะครับที่ทำการตกแต่งสไตล์แบบออฟโรดเต็มระบบเลยนะครับมาดูว่ามีการตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับเป็นชุดกันชนหน้า ARB นะครับชุดกันชนนี้นะครับท่านผู้ชมก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับเป็นชุดกันชนนะครับเป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ระดับโลกเลยนะครับที่ใช้ในปารีสดักก้านะครับเขาก็ใช้กันนะครับแล้วก็ในส่วนของการตกแต่งของตัวรถนะครับที่เห็นเลยนะครับไฟ daytime แบบนี้นะครับเป็นไฟวิ่งกลางวันนะครับแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับไฟสปอตไลท์หน้ามาด้วยนะครับเป็นของ ARB เช่นเดียวกันนะครับกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าที่ติดตั้งจากโรงงานมาเลยนะครับก็เป็นกระจังรังผึ้งนะครับทำให้ลมและอากาศถ่ายเทได้ดีนะครับไฟหน้าของตัว Short Wheelbase นะครับเป็นแบบ multi reflector นะครับหลอดเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนแบบนี้นะครับก็เป็นเขาเรียกว่าชุดโคมไฟเดิมเลยจากโรงงานเลยนะครับในส่วนของตัวชุด winch ลากจูงนะครับเป็น winch ไฟฟ้านะครับที่ติดตั้งมาให้เข้า match กับตัวรถเลยนะครับเข้ารูปเลยนะครับใช้งานได้จริงนะครับก็ไว้ลุยโดยเฉพาะเลยนะครับคันนี้นะครับลูกค้าแต่งจัดเต็มมาเลยนะครับในส่วนของด้านล่างตัวรถเลยนะครับก็จะมีในส่วนของแข้งกันกระแทกนะครับของ ARB เช่นเดียวกันนะครับผมดูในส่วนชุดด้านล่างแล้วนะครับก็เอาให้สุดเลยครับในส่วนของตัวโช้คนะครับเป็นกระบอกสีเหลืองแบบนี้นะครับของ โอแมนนะครับผมยกสูงด้วยนะครับยกอยู่ 2 นิ้วนะครับของตัวรถคันนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงด้วยนะครับปีกนกใช้ของเดิมนะครับก็ใช้งานได้จริงด้วยพร้อมลุยนะครับทุกสถานการณ์เลยนะครับผม ดูในส่วนของแม็กและยางบ้างนะครับล้อเดิมเป็นล้อกระทะนะครับคันนี้เปลี่ยนเป็นสไตล์แบบออฟโรดแล้วก็จัดให้เต็มระบบเลยครับในส่วนของตัวกระทะเดิมเป็นกระทะ 17 นิ้วนะครับคันนี้เปลี่ยนเป็นล้อแม็ก 17 นิ้วเช่นเดียวกันนะครับผมในส่วนของซีรีส์ยางนะครับ 28570 R17 นะครับก็เป็นยางที่ไว้ ลุยในส่วนของออฟโรดเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของแม็กนะครับของ KMC นะครับก็เป็นแม็กที่เป็นสายลุยออฟโรดจะรู้กันดีนะครับผมจัดมาเต็มนะครับในส่วนของแม็กและยางนะครับในส่วนของกระจกมองข้างนะครับเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับมาพร้อมตัวไฟเลี้ยวในตัว แล้วก็กระจกนะครับปรับแบบไฟฟ้านะครับพับแบบ manual นั่นเอง ติดตั้งกันสาดประตูนะครับฟิล์มนะครับติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิก เกรดพรีเมียมเลยนะครับรับประกันยาวนาน 10 ปีของ Ultimate นะครับแล้วก็ในส่วนของบันไดนะครับติดตั้งเป็นของ PAK นะครับสไตล์แบบออฟโรดเลยนะครับเป็นตะแกรงแบบนี้นะครับดูแลรักษาง่ายแน่นอนนะครับผม แล้วก็ในส่วนด้านท้ายรถนะครับที่เห็นเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของการเติมน้ำมันของตัว Short Wheelbase จะไม่เหมือนใครนะครับต้องมีกุญแจนะครับสำรองนะครับเพื่อการเปิดตัวฝาถังนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝากระบะท้ายเปิดได้ 3 ทางเลยนะครับเป็นกระบะแบบพื้นเรียบ Short Wheelbase นะครับผม แบบนี้เลยนะครับ ด้านท้ายรถนะครับก็ ในส่วนของตัว Short Wheelbase นะครับก็จะมีในส่วนของกล่องเก็บสัมภาระนะครับที่ติดตั้งมากับตัวรถเลยนะครับก็ทำให้มีความสุขสบายนะครับพร้อมใช้งานทุกสถานการณ์นะครับผมมาดูในส่วนของท้ายรถบ้างนะครับในส่วนของตัวกันชนท้ายนะครับเป็นกันชนท้ายเหล็กของ PAK เหมือนกันนะครับแต่งแบบสไตล์แบบออฟโรดนะครับแล้วก็มีหัวบอลลากจูงนะครับใช้งานได้จริงนะครับพร้อมห่วงโอเมก้าสีดำด้านแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของการติดตั้งนะครับป้ายทะเบียนนะครับมีมาพร้อมเลยนะครับมีไฟส่องป้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ จากการพาชมรอบคันของตัวรถ Short Wheelbase 4x4 คันนี้นะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo ด้วยนะครับในรุ่น 4x4 คันนี้นะครับเป็นรถที่หายากด้วยนะครับแล้วก็ต้องสั่งจองนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับในรถรุ่นนี้นะครับ Short Wheelbase 4x4 นะครับก็สามารถ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่เบอร์ 0625369554 นะครับเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้โดยตรงนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมฟอร์ดณภัทร Channel ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนจะลาจากกันไปฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมพามาชมรถรุ่นไหนของตัว Next Gen อีกฝากติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ